ช่วยสุริชันสักดอกหนึ่งสิ
กราบศพเอ่ย นรสิงห์
สุริฉันทูบ ว่าศพ
ไหวด้วยเหรอ
ผีเฮี้ยนนะผีตายโหง
อภัยให้น้อง
มือนิ่มๆ
เถิดหน้าปาน เป็นวันสุดท้า
ทูบหมดดอกแล้ว
ย
เฮ้ย ยังไงอ่ะ
จู พี่วาง ชาติหน้า ถ้ามีจริง
เขายังไม่รู้ว่าเราตายนิ่งๆไว้
อธิษฐาน ให้เกิดมาเป็น คู่กัน จนวันตาย ยกโทษให้สุริชันด้วยนะ
สุริฉัน มาแต่งงานกับเราแล้วเหรอสุริฉัน
จะไปไหน
แต่งงานไง เขาหนีไปอีกแล้วน่ะ
ฮะ
ตกใจอะไรก็ไม่รู้
ก็ตกใจพวกนั่นเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ก็ก็ตายแล้วมันลุกไปกอดเขาได้ไงอะ
ตายที่ไหนก็ยังไม่เป็นอะไรนะ
ก็นั่นเนี่ยเราหลอกเขามาบอกว่าเราตายนั่น
อ๋อเหรอเหรอเหรอ
แล้วทำไมถึงไม่อยู่สุขเลยล่ะลูก
ก็ไม่บอกไม่เออ
กว่าจะได้ตัวมาเนี่ยลำบากหนาลูกหนา ใครตดเนี่ย
อะไร
ตดตดปะ
อืม ไม่มีอ่ะ
มึงตดปะ
ตื่นเช้าก็ถ่ายอ่ะ
ฮะ
ฮะ
ไม่ตด
มึงทำอะไร
หาว
มึงหาวกินได้คล้ายตดมากเลยนะเพื่อนนะ ข้างในมึงเนี่ยถ้าจะแย่แล้ว
กินเข้าไปไงมันช่วยขับออก
อ๋อมันกินแล้วเหรอ
ไบโอแลกกินกินแล้ว
กินแล้วกินแล้ว
เออ เดี๋ยว
เป็นไงดีไหม
ดี
ขอบคุณนะครับสำหรับทางด้านรางวัล ขอเวลากันนิดนึงนะครับ มอบรางวัลให้กับนางเอกของเรานะครับ
ดีจริงเห็นไหม ถ้าไม่ดีเขาไม่ขอบคุณหรอก
เอาสาวบอกสอนรามรับรางวัลด้วย
สอนรามได้รางวัลด้วย
เออสอนรามรับรางวัลด้วย
นี่พ่อมึงเข้าวานกูทั้งที่สอนรามก็ได้ยินมาพร้อมกูเนาะ
มึงก็พูดกับเขาสิ
ไม่รู้กูปรึกษากับมึงเนี่ย
ขอบคุณครับ
อย่าลืมครับพรุ่งนี้นะครับวัดพระนอนครับพบกับทีมงานของเรา
มึงไม่ไป จังหวัดอะไรอ่ะ
นอนบ้านใครบ้านมัน
ศึกษาการช็อตมาใหม่ ทั้งนั้นเขายังไม่รู้ว่าเราตายจริงหรือตายปลอม
แล้วจะแต่งงานตอนไหนอะ
เดี๋ยวก่อนดิเราก็หลอกเขา หลอกเขา เราหลอกเขา
หลอกเขา หลอกยังไงอะ
ปอบผีฟ้าไง
ทำยังไงอะทำให้ดูหน่อยไม่เคยหลอกใครเลย
อ่ะทั้งนั้นดู
ปอบผีฟ้าเคยเห็นไหม น่ากลัวป่ะ
ไอ้เต๋าทำน่ากลัว ยิ่งตอนแรกลิ้นนี่นะ เฮ้ย แม่โชว์สรรพคุณลิ้นน่าดู
ผีไงต้องแลบลิ้นอย่างงี้
อืม
ทำไม่ได้ครับผม
ทำไมล่ะผีก็อยาก
จะไม่ให้แลบลิ้นปิ้นตา
อ้าว
ไม่ได้ เสียภาพลักษณ์หมด
อืม กลัวเสียภาพลักษณ์
ไม่ได้ มีผีน่ารักน่ารักไหมล่ะ
นี่ไง
ลองนึกแหละผีอะไรที่มันน่ารักน่ารักอะ
แคสเปอร์
ไม่ได้นะมันการ์ตูน
อ่ะอ่ะอันอันนี้ ผีกุมารทอง
หลอกยังไง
อ่ะดูดิ
อะแต่ทำให้ดูหน่อย
ลอเล่ลอเล่ ลอเล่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 
กินไบโอเล็กแล้วเป็นอย่างนี้ป่ะเนี่ยมึงเนี่ย
อะไรอะไร
อ๋อเลย
พักนี้กูเป็นอย่างนี้บ่อย
พูดผีปัญญา อะไรมา
เอาไปนน พวงมาอ่ะ
จู
แล้วเล่ากัน
เขาได้ใคร
ผีกุมารทองนะ
ผิวมันทองผิวมันทอง
เดี๋ยวค่าดอกใครไปกู้
เอามึงไปกู้เงินเขามาไงน่ะ
ลอเล่ ลอเล่ ลอเล่ลอเล่
น่ารักอะ
น่ารักไหม
ไม่กลัวหรอกไอ้ผีปัญญาอ่อน
โอ้ย
ไม่กลัวเขาไม่กลัว
อะไรอะ
ขนาดนี้แล้วยังไม่กลัวอีก
ทำไงอะ
อะไรอย่างงี้
เราต้องหลอกให้เขากลัวให้ได้เลยเหรอเนี่ย
ถ้างั้นหลอกเป็นท่าทางเขาไม่กลัวเราหลอกทางจิตประสาท เราใช้คำพูดเนี่ยเขาไปหลอนประสาทเขา
มีด้วยเหรอ
ไม่ดี พูดตามนะ สุริฉันจะ
สุริฉันจ้า อะไร
กุมารทองก็ไม่เอาแล้ว
อ้าว แล้วก็ไม่บอกกันก่อน
อืมไปกินนมนะลูกกุมารทองน่ะลูกหนา
ให้พูดยังไงอ่ะ
เสียงยืดๆยันยาน
เอาเสียงยืดยืดยันยานนะ
บรรยากาศน่ากลัวน่ากลัว
อ่ะได้ได้
พูดนึกถึงสิ่งที่น่ากลัวไว้ สุริฉันจา
โอ้โห สุริฉัน จ้า องค์นรสิงห์
หมาหอนด้วย
องค์นรสิงห์ ตายไปแล้ว
องค์นรสิงห์ ตายไปแล้ว
รู้แล้ว
โคตรน่ากลัวเลยอ่ะ วิญญาณ ไม่ไปผุดไปเกิด
โอ้โห เอาละนางเอกยังสงสัยใครทำหมาเหมือนจัง เลย
อ่ะ คนติดตะโพนนี่
สงสัยจะเป็นลูกมันตัวนี้
หลายตัว
มีกี่ตัวนะ
โอ้มึงเนี่ย มึงเนี่ย
เห็นบรรยากาศกันได้
วิญญาณยังไม่ไปผุดไปเกิด
วิญญาณ ยังไม่ไปเกิดไปผุด
ไม่ผุดและดีแล้ว
ทำไมวะ
เขาจะได้ไม่รู้ว่าเราเป็นปลาอะไร
เฮ้ย ถูกไหมเนี่ย
ไปผุดไปเกิดมีที่ไหนผีไปเกิดไปผุด
ไม่รู้ดิเพิ่งเคยพูด แต่พูดเองดีกว่า สุริฉัน
โอ้ย
เรานรสิงห์ตายไปแล้ว ถ้าสุริฉัน อยากให้เราไปผุดไปเกิด สุริฉันต้อง
ต้องอะไร
มาหอมผี
หอม
เออ
ต้องมาหอมผี
ผีผี ผี ผีจ๋า
ต้องมาหอมผี
ผี
อะไร
ย้ำอยู่นั่นเนี่ยเปลี่ยนเป็นจูบผี
ไปแล้ว
หอมผีไม่ดีหรอก
ทำไมแล้วก็หอมผีเขาก็รู้
เฮ้ยยังใจย้ำ หอมผีไม่ดีหรอกไม่เชื่อถามบาสบาสหอมผีดีไหม
มึงดูสภาพแล้วยังจะถามกูอีกเหรอ อย่าไปหอม เดี๋ยวติดงอมแงม
ดูนะ
พระคุณพระคุณทำไมหน้าเหมือนตีนจัง
สุริฉันต้อง มาหอก
จูบ
มาจูบผี
โอ๊ย ไม่เอาอ่ะผีตัวเหม็น
ไม่เหม็นอาบน้ำแล้ว
เมื่อไหร่
เมื่อเช้า ต้องมาจูบผี
ไม่เอาอ่ะ
ทำไมจูบ เรานรสิงห์ จะบีบคอเจ้าเดี๋ยวนี้นะสุริฉัน
จะบีบคอ
เราจะเอาเจ้าไปอยู่ด้วยหนึ่ง
โอ๊ย
สองสาม
ยอมแล้ว
ตาย
เอาแล้วครับเฮ้ย โอ้โห
อุ้ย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  อ๋อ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  อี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  อี โอ้ นี่ขนาดคอไม่ดีแต่เขายังใช้ได้
เออ
โอ้โห
เออ
ผีเหม็นจริงด้วย
พ่อหนุ่มพ่อหนุ่มทำไมจังไรจังจ๊ะ ผีมัวแอคกับพะเหลวจะหาซะแล้ว
เดี๋ยวก่อนสิสุริฉัน
ไปเกิดได้แล้ว
จะไปเกิดได้ไงเล่าก็เรายังไม่ตายสักหน่อยสุริฉัน
ยังไม่ตาย
อืม
ยังหลอก
นี่ไงเขาเรียกว่าผีหลอก
แฮ่
จะไม่ตายได้ไงสุริฉันเพิ่งแทงไปเอง
มันโดนจิกแลจะตายไหมล่ะ
จิกกะแลคนที่ไหนเรียกจิกกะแล
เอามันหนีสิ
พูดเล่นหรือโกหกเนี่ยฮะ
เราจะตายได้ไงเล่า พอดีว่ามีทองเอกหมอยาท่าฉลง เขาช่วยเอาไว้ก็เลยรอดตาย
มึงมีชื่อเล่นไหมเนี่ย
ช่วยแต่คนอื่นไม่เคยช่วยตัวเองเลยดูหน้ามันเนี่ย
ชื่อทองเอกหมอยาท่าฉลงเหรอ
ใช่
มีชื่อมีชื่อเล่นไหม
สั้นๆนะ
เออ
มี
ชื่ออะไร
หลง
แทนที่จะชื่อเอก ชื่อหลง
เดี๋ยวกันนะ ยังไม่ตายใช่ไหมไหน
จะมาทวงสัญญา
จริงด้วย
ใครแหละที่สัญญาเอาไว้ ถ้าหากว่าเราไม่ตายและจะยอมแต่งงานด้วย ว่ายังไงล่ะฮะสุริฉัน